สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับช่างเก่งบรบือนะครับวันนี้เอาสามล้อเกษตรนะครับ มาลาก ข้าวนะครับ บรรทุกข้าวนะครับเข้ายุ้งนะครับ คันนี้เป็นถ้าเคยติดตามคลิปนะครับเป็นเครื่องโนวานะครับ สโลจะมี หน้าและหลังนะครับสโลหน้าและหลังนะครับสโลติดเครื่องกับสโลเพานะครับ คันนี้เป็นเพามัดด้านะครับเพามัดด้า ก็ตอนนี้ข้าวน่าจะอยู่ประมาณสามสิบกระสอบน่าจะได้นะครับ เฉลี่ยก็ประมาณกระสอบละยี่สิบห้ากิโลนะครับมันเป็นกระสอบ มันเป็นกระสอบอ่าปุ๋ยธรรมดานะครับไม่ใช่กระสอบบาทนะครับ นี่นะครับ ปกติผมใส่ยี่สิบห้ากระสอบนะครับแต่ว่ารอบนี้มันเป็นรอบสุดท้ายนะครับ ก็เลยใส่ไป เกือบสามสิบกระสอบนะครับ นี่ครับ ก็ให้รถไถมาลากช่วยนะครับเพราะมันขึ้นเนินมันยกล้อนะครับ เดี๋ยวจะวิ่งให้ดูก่อนนะครับว่ามันออกตัวมันไหวหรือเปล่านะครับ ช่างก้อยถ่ายให้หน่อย
ครับผม
เดี๋ยวจะแค่ออกตัวตั้งลำนี่
โอเคครับ
ออกตัวยกล้อนะครับเลยไม่เอาขึ้นลงนะครับ มันไหวอยู่แล้วนะครับ นี่นะครับมันยกล้อนะครับ ก็เลยเอารถไถมาลากช่วยเลย มันยกล้อนะครับมันยกล้อ ต้องมาโหนหน้าคนหนึ่ง ลงมาโหนหน้าไอ้มามา ลงมานี่ มานี่มานี่หัวคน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  ด้านหลังได้ปะ หน้ามันมันหนักหนา
มาดูครับทุกคน จะขึ้นไหวไหมครับวันนี้ วันทูก็
อยากยกล้อแหละมันยกล้อ
ดู อะไร หนักเกินหนักเกิน
ไม่ถ่ายต่อเลย มันมันไม่ไหวนะครับมันยกล้ นะครับต้องเอารถไถลากขึ้นนะครับแต่แรงอะมันไหวอยู่ ผมยังไม่ได้เร่งเมื่อกี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเอารถไถลากนะ อันตราย แต่ว่าเป็นทางเรียบอะไหวอยู่แล้วนะครับยังไงก็ไหวนะครับทางเรียบนะครับ ไอ้รถไถคันนี้เตรียมส่งนะครับก็เลยเอามาลองลากดูนะครับ อันนี้ เก้าจุดห้า แรงนะครับ อันนี้ เก้าจุดห้า แรงนะครับเตรียมส่งครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ไหวนะครับเดี๋ยวเอาเอาคันนี้ช่วย รถไถมันเลื่อนนะครับมันเลื่อนถ่ายล้อด้วยนะครับเลื่อนนะ เดี๋ยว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 ไปถอยหลัง เดี๋ยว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 ถอยมาไว้มันไปนี่
ติดโน้นติดโน้นติดโน้น
มันติดติดรถรถ
เดินไปหลังก็ใกล้ๆ
ก็ตอนนี้มันลากขึ้นมาแล้วนะครับ ผมก็ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ใช้รถสามล้อแล้วนะครับก็เอารถไถลากอย่างเดียวนะครับเมื่อกี้มันติดเนินนะครับล้อมันติดเนินมันเลยขึ้นมาไม่ได้นะครับ เพราะว่าเครื่องอ่ะเครื่องรถไถอ่ะมันไหวถ้าดูจากตรงแนวล้อมันนะครับ มันเป็นหลุมนะครับ มันฟรีนะครับมันเป็นหลุมนะครับแต่ว่า มันมาไม่ได้มันติดแล้วไอ้รถไถก็ยกล้อด้วยนะครับ ไอ้รถไถคันนี้เป็นมูเล่หน้า สามจุดห้า นะครับเครื่อง เก้าจุดห้า แรงคูโบต้านะครับ ก็เตรียมจัดส่งนะครับโคราชนะครับผม คันนี้นะครับ ไม่ได้จับมือด้วยอ่ะ ผมให้มันลากไปเลย มันลากไป ทางมันไม่ดีนะครับนะครับ คือมันรถกระบะมันเข้าไม่ได้นะครับมันต้องใช้สำล้อไม่งั้นก็พ่วงนะครับ แต่ว่าพอดีพ่วงผมไม่มีนะครับผมไม่ได้ทำเก็บนะครับ ก็อาศัยทำรถให้ลูกค้าแล้วก็ลองไปในตัวนะครับทดสอบไปในตัวนะครับ ก็ เพราะว่าทุกคันผมก็ลองก่อนส่งอยู่แล้วนะครับ คันนี้ก็ลองนะครับนี่ครับ ก็ลากได้สบายนะครับ ทางมันไม่ค่อยดีนะครับ นี่มันก็ไปของมันเองนะผมไม่ได้จับแฮนด์นะครับ <laughs> ใช้สลิงผ้าใบนะครับ นี่มันเป็นมันเป็นตอไม้ดูดูมันฟรีนะครับดูมันฟรี จวดจ้า ปืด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 เอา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  เดี๋ยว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  เอามอไซค์ซอยแป๊บหนึ่งมันฟรี เดี๋ยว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  เอา ไปไปมันลอยแล้วรอหนามันลอย ค่อยถ่ายเลยดิ ถ่ายเลย ไปเลย
เย้ ไปแล้ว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 ครับ
โอเคนะครับโอเคผ่านแล้วนะครับผ่าน
ไปแล้วครับผ่านแล้วครับ
มันเป็นตอไม้นะครับมันเป็นตอนะครับ มันก็เลยผ่านไปไม่ได้นะครับ เพราะตอนนี้ก็จะค่ำแล้วนะก็รีบ ไอ้เครื่องโนวาเนี่ยมัน เพลาสเตอร์มันนะครับแกนสเตอร์มันอ่ะ มันเล็กนะครับ มันแค่สิบเจ็ดมิลนะครับ ก็คือผมเคยใช้แบบนี้แหละใช้ไปแบบนานๆหน่อยคือ คือใช้ไปมันไม่คุ้มอ่ะ คือเฟืองมันจะรูดก่อนนะครับผมก็เลยใช้วิธีการเอารถไถมาลากนะครับแต่ถามว่าเราใช้ถ้าเราใช้งานปกติแค่สองสามร้อยโลเนี่ยสบายนะครับแต่อันนี้มันเกินนะครับ มันอยู่ที่ประมาณห้าร้อยถึงหกร้อยกิโลนะครับ แล้วก็ทีเนี้ยมันมันเสื่อมสภาพเร็วง่ายๆมันเสื่อมสภาพเร็วนะครับ ก็เลยใช้วิธีการเนี่ยกลัวข้าวไม่เสร็จ ก็เลยมาใช้ตัวนี้แทนนะครับ แต่ถ้าถ้าเราใช้ในกิจวัตรกิจวัตรประจำวันน่ะอย่างน้อยๆก็แค่ร้อยกิโลสองร้อยกิโลมันก็ไปได้ อันนี้ผมจะเข้าบ้านนะครับผมก็เลยเอารถไถลากเลยขี้เกียจขับ สามสองเลขอะไรทำไปได้อ่ะ อันนี้ขึ้นเนินอยู่นะครับเกียร์สองนะครับ ไหววะ เอาไหวอยู่นะครับได้อยู่นะครับได้อยู่ได้อยู่ไม่สตาร์ทไม่สตาร์ทก็ได้อยู่ ไอ้ถ่ายไกลๆกว้างๆด้วยนะครับตากล้องครับ
ครับผม
อันนี้ไม่ได้ขับนะครับรถไถมันปล่อยไปเลยนะครับ ไม่ได้ขับนะครับ นี่นะครับ พี่ตรงไปเลยนะ ตรงไปเลย
อันนี้คือว่าไม่ได้ขับนะครับปิดเครื่องแล้วครับตอนนี้คือว่ารถไถลากเอานะครับผม
เสร็จเรียบร้อยนะครับ นับเมื่อกี้สามสิบถุงพอดีนะครับ ก็ตัวเฉลี่ยไปถุงละประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบถึงยี่สิบห้ากิโลนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวยกชั่งให้ดูนะครับ โอ้ยบองมาเห็นละ ก้อย
ไหนไหน
กี่กิโลวะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไฟมาดิ ไฟมา
ยี่สิบเจ็ดโล
ใช่ป่ะ
ใช่ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดครึ่ง
ถุงละยี่สิบเจ็ดกิโลนะครับก็เมื่อกี้สามสิบถุงพอดีก็คูณเอานะครับ โอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม ขอบคุณมากครับ